ผู้หญิงอย่างฉันมันทำไมอย่างนั้นเหรอคะ
อวดดีชอบปั่นหัวผู้ชายไม่เว้นแม้แต่คนแก่คราวพ่อ
ถ้าคุณหมายถึงพ่อของคุณฉันไม่เคยคิดจะทำอะไรแบบนั้นเลยสักครั้งคุณต่างหากที่จิตใจสกปรกชอบตัดสินคนอื่นด้วยความคิดต่ำๆของตัวเอง
มันจะมากไปแล้วนะชิดชนก
โกรธเหรอคะฉันเองก็โกรธเป็นเหมือนกันเวลาที่ต้องทนให้คุณดูถูก
ตั้งแต่ได้ฉันเป็นผัวปากเก่งขึ้นเยอะเลยนี่ไหนมาดูสิว่านอกจากจะปากเก่งแล้วยังมีอะไรที่เก่งอีกบ้าง
ปล่อยฉันนะปล่อย
อยากให้ปล่อยแบบไหนดีล่ะแบบคืนนั้นดีไหม
ผิดที่รักมากเกิน ตอนที่1แค่ความผิดพลาด ก่อนจะไปฟังนิยายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวงชมพูด้วยนะคะตอนนี้ช่องพวงชมพูและช่องม่านทับทิมมีระบบสมาชิกแล้วนะคะแฟนๆท่านไหนที่อยากฟังนิยายเรื่องใหม่ๆก่อนใครแบบลงครบจบทุกตอนไม่ต้องรอให้เสียอารมณ์อย่าลืมสมัครสมาชิกกันนะคะเริ่มต้นเพียง80 บาทต่อเดือนเท่านั้นจ้า เธอคือเมียคืนเดียวที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะมีแต่ในเมื่อพลาดมีไปแล้วไอ้ครั้นจะยอมให้ผู้ชายอื่นมาแย่งคนที่ควรจะเป็นของเขาไปครองก็ใช่เรื่องและไม่ว่าเธอจะตั้งใจให้เรื่องคืนนั้นมันเกิดขึ้นหรือไม่มันก็ไม่อาจเปลี่ยนความจริงที่ว่าเธอคือเมียของเขาไปได้อยู่ดี เพราะความรักที่ต้องพังลงทั้งที่มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นทำให้ชิดชนกตัดสินใจโทรชวนเพื่อนรักออกมาดื่มย้อมใจเดือดร้อนเอิงเอยที่ต้องกล่าวอะไรบางอย่างเพื่อหวังจะเตือนสติเพื่อนรักว่ายังมีผู้ชายดีๆอีกมากมายรอให้อีกฝ่ายได้เลือกไม่จำเป็นเลยสักนิดที่จะต้องมาฟูมฟายให้กับคนคนเดียวที่มันไม่เคยเห็นคุณค่าในความรักของเพื่อนเธอเลย ก็แค่ผู้ชายคนเดียวแกเป็นได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอลี่ เพื่อนของเธอทั้งสวยแถมยังเก่งรอบด้านขนาดนี้การที่จะหาผู้ชายดีๆสักคนมาอยู่ข้างกายเป็นคู่ชีวิตอย่างที่ใจของอีกฝ่ายปรารถนานั้นเธอว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเกินความสามารถของอีกฝ่ายเลยสักนิดแต่ทำไมเพื่อนเธอต้องไปสนใจกับอีกแค่คนคนเดียวด้วยสิ่งนี้ต่างหากที่มันทำให้เธอไม่เข้าใจความคิดของเพื่อนว่าทำไมอีกฝ่ายจะต้องไปจมปลักให้กับคนคนเดียวขนาดนี้ทั้งที่ตัวเองก็มีทางเลือกในชีวิตตั้งมากมายให้ได้เลือกลองเป็นเธอหน่อยไม่มีวันหรอกที่เธอจะไปให้ค่ากับคนแบบนั้นคนที่ไม่เคยรักและมีแต่จะทำร้ายกันไม่เว้นวัน แต่ผู้ชายคนเดียวที่แกว่าคือคนที่ฉันแอบรักมาตั้งหลายปีเลยนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่มาวันนี้เธอต้องเป็นฝ่ายตัดใจจากเขาเพียงเพราะเขาดันอยากกลับไปสานต่อกับคนที่เขารักมาตลอดซึ่งคนคนนั้นก็ได้ทุกสิ่งไปครอบครองอย่างง่ายดายโดยที่ไม่ต้องพยายามเหมือนอย่างที่เธอเคยทำแต่จะให้โทษอีกฝ่ายก็ไม่ได้เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพราะเธอเองที่ตัดสินใจลงสนามทั้งๆที่ก็พอเดาตอนจบของเรื่องได้แท้ๆแต่เธอก็อยากลองเสี่ยงดูสักครั้งเพราะคิดว่าพอมีหวังหวังทั้งๆที่ก็รู้อยู่แก่ใจ ว่ามันคงไม่มีวันที่เขาจะมารักหรือยกเธอให้กลายเป็นคนสำคัญในชีวิต
มันก็แค่ผู้ชายคนเดียวไหมยะ หาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ อย่างคนนั้นเป็นไง ฉันเห็นเขามองแกมานานแล้วนะ สูง หล่อ โดนใจสุดๆ แกชอบแบบนั้นไม่ใช่หรือไง
คราแรกหญิงสาวไม่ได้คิดใส่ใจต่อคำบอกเล่าของเพื่อนสนิทเลยสักนิดจวบจนกระทั่งสายตาหันไปสบเข้ากับดวงตาดุดันของใครคนนั้นที่ว่าในนาทีถัดมาเข้าโดยบังเอิญใครบางคนที่ก็กำลังมองมาที่เธอไม่ละสายตาเช่นกันใครบางคนที่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ในเวลาแบบนี้ได้
คุณสน
ทันทีที่หญิงสาวหันไปสบตาคมเข้มเขาคนนั้นก็ลุกขึ้นจากที่นั่งก่อนจะเดินตรงเข้ามาหากันด้วยท่าทีสบายๆต่างจากเธอที่จนถึงนาทีนี้ก็ยังตกใจไม่หายเพราะไม่คิดว่าจะได้เจอเขาในสถานที่แบบนี้อันที่จริงเธอไม่ได้เตรียมใจด้วยซ้ำว่าการพบกันของเราในรอบหลายเดือนจะออกมาในรูปแบบนี้เพราะเท่าที่ทราบเขาจะต้องทำงานอยู่ต่างประเทศไปอีกหลายเดือนแต่แล้วทำไมล่ะทำไมอยู่ๆเขาถึงได้กลับมา
ไม่คิดว่าแม่ชีจะออกมาเที่ยวที่แบบนี้กับเขาก็เป็น แล้วนี่พ่อฉันรู้ไหมว่าคนว่านอนสอนง่ายที่ท่านเก็บมาเลี้ยง ลับหลังกลายเป็นสาวใจแตกแบบนี้
นั่นเป็นคำถามแรกที่ดังขึ้นก่อนที่เขาจะค่อยๆทิ้งตัวลงนั่งข้างๆกันหน้าตาเฉยไม่สนด้วยว่าการกระทำของตนเองมันกำลังทำให้เพื่อนรักหนึ่งเดียวของเธอตกใจสักแค่ไหนต่างจากเธอที่ชินแล้วกับการกระทำตามใจตัวเองของคนตรงหน้าคนที่ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็กวนประสาทกันไม่เลิกราซึ่งเธอเหนื่อยมากแล้วที่ต้องรับมือกับการกระทำเหล่านี้ของเขาแต่หากจะทำอะไรได้นอกจากต้องอดทน
ลี่ขออนุญาตป้าหนึ่งแล้วนะคะ ว่าคืนนี้จะออกมาเที่ยวกับเพื่อน
ความจริงด้วยอายุอารามขนาดนี้แล้วเธอไม่จำเป็นต้องขออนุญาตคุณป้าแม่บ้านผู้ใจดีคนนั้นก็ได้แต่เพราะสำนึกดีว่าตัวเองอยู่ในบ้านหลังนั้นด้วยสถานะแบบไหนตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอถึงได้พยายามที่จะเจียมเนื้อเจียมตัวมาโดยตลอดแต่ไม่ว่าเธอจะทำดีแค่ไหนสุดท้ายเขาก็คอยแต่จะหาเรื่องกันตลอดเวลาเมื่อมีโอกาสขณะที่เธอต้องคอยเลี่ยงการปะทะกับเขาอยู่บ่อยๆเพราะไม่อยากให้ตัวเองต้องเดือดร้อนไปมากกว่าที่เป็นอยู่เธอไม่เคยคิดอยากจะมีเรื่องกับเขาเลยไม่ว่าจะด้วยเหตุผลแบบไหนก็ตาม
นี่คุณสน ลูกชายคนเดียวของท่านประมุขคนที่ฉันเคยเล่าให้แกฟัง ส่วนนี่เอิงเอยค่ะ เพื่อนสนิทของลี่
เพราะเห็นสีหน้าอยากรู้อยากเห็นเสียเต็มประดาของเพื่อนชิดชนกจึงไม่มีทางเลือกจำต้องเอ่ยแนะนำให้คนทั้งสองได้รู้จักกันอย่างคนไม่มีทางเลือกเท่าไหร่ซึ่งเมื่อรู้ว่าคนตรงหน้าเป็นใครท่าทีของเพื่อนเธอก็เหมือนจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยเพราะอีกฝ่ายรู้ดีถึงวีรกรรมที่คนตรงหน้าเคยกระทำต่อเธอตลอดระยะเวลาที่เธอจำใจต้องเข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านหลังโตของเขากับครอบครัวแน่นอนว่าเธอไม่มีความลับกับเพื่อนไม่ว่าเรื่องไหน
หวังว่าเรื่องของผมที่เขาเล่าให้คุณฟังมันจะเป็นเรื่องดีๆนะครับ
สนพูดก่อนจะหันไปเอ่ยสั่งให้อีกคนกลับบ้านพร้อมกันเมื่อถึงเวลาต้องกลับซึ่งชิดชนกก็ทำอะไรไม่ได้มากนักนอกจากต้องหันไปลาเพื่อนด้วยสายตาอาลัยอาวรณ์อย่างหนักซึ่งอีกฝ่ายก็ทำได้เพียงส่งยิ้มกลับมาเหมือนอยากให้กำลังใจขอให้เธอโชคดี
ห่างผัวแค่ไม่กี่เดือนนึกอยากจะตีปีกบินออกไปหาเหยื่อรายใหม่แล้ว
นี่คือประโยคแรกที่ดังขึ้นทันทีที่เธอขึ้นมานั่งบนรถหรูราคาเหยียบ10 ล้านของเขาและเพราะมันเป็นประโยคที่ค่อนข้างหยาบคายพอสมควรเธอจึงเลือกที่จะเงียบแทนการตอบไหนจะคำว่าผัวของเขานั่นอีกผัวบ้าอะไรเขามีสิทธิ์อะไรมาใช้คำคำนี้กับเธอกัน
ฉันถามทำไมไม่ตอบ
หากแต่สุดท้ายแล้วคนเอาแต่ใจตัวเองก็ไม่คิดที่จะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปง่ายๆอย่างที่เธอต้องการเขาตวาดเสียงแข็งพร้อมทั้งจ้องมองกันด้วยสายตาเอาเรื่องอย่างหนัก
ลี่ไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นค่ะ และเราสองคนก็ไม่ได้เป็นอะไรกันอย่างที่คุณว่าด้วย ทางที่ดีคุณสนไม่ควรพูดเรื่องบ้าๆแบบนี้ออกมาอีก ลี่ไม่ชอบ
ความผิดพลาดแค่เพียงคืนเดียวนั้นเธอถือเสียว่ามันคือฝันร้ายที่สุดในชีวิตจะไม่ขอจำมันให้รกสมองแม้แต่วันเดียวตัวของเขาเองก็ควรจะลืมมันไปได้แล้วไม่ใช่มาพูดย้ำใส่หน้ากันแบบนี้ถึงเรื่องราวที่เขาเองก็น่าจะรู้ดีแก่ใจว่าต้นเหตุมันคืออะไรอะไรที่ทำให้เรื่องราวแบบนั้นเกิดขึ้นกับเราในส่วนของเธอนั้นมันคือความผิดพลาดที่ไม่ควรเกิดขึ้นเท่านั้นไม่มีค่าหรือมีอะไรที่น่าจดจำเลยสักนิด
เธอกำลังจะบอกว่าลืมเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นไปแล้วอย่างนั้นสิ
ขณะที่เขายังไม่ลืมแล้วหล่อนมีสิทธิ์อะไรมาลืมแน่นอนว่าเรื่องนี้ชายหนุ่มจะไม่มีวันยอมให้มันเกิดขึ้นแน่ไม่มีวัน
ค่ะ คุณสนเองก็คงไม่อยากจดจำมันเหมือนกัน ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่อย่างนั้นมันจะมีเหตุผลอะไรที่ทำให้เขายอมบินไปทำงานต่างประเทศตั้งหลายเดือนทั้งที่ผ่านมานั้นเขาบอกปัดงานชิ้นที่ว่ามาโดยตลอดหากไม่ใช่เพราะไม่กล้าสู้หน้ากับเธอถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นคืนที่มันได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งเปลี่ยนชีวิตเธอให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
แต่ฉันไม่อนุญาตให้เธอลืม
เธอจำเป็นต้องขออนุญาตเขาตั้งแต่เมื่อไหร่กันและอะไรนะที่ทำให้เขามั่นใจว่าตัวเองมีสิทธิ์มาออกคำสั่งในเรื่องนี้
ลี่จะลืมค่ะ และคุณก็ไม่มีสิทธิ์มาออกคำสั่งกับลี่ด้วย
หนึ่งเลยเพราะว่านี่มันเป็นชีวิตของเธอต่อให้เขาจะเป็นลูกชายของผู้มีพระคุณแล้วยังไงกันสุดท้ายมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีสิทธิ์มาทำตัวเป็นเจ้าชีวิตเธอเหมือนอย่างที่กำลังทำอยู่เมื่อไหร่ชีวิตเธอมันยังคงเป็นของเธออยู่ดีนี่ต่างหากคือความจริงที่เขาต้องท่องจำเอาไว้ให้ขึ้นใจส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นเธอจะถือเสียว่ามันคือบทเรียนราคาแพงของชีวิตโทษฐานที่เธอไม่ระวังตัวปล่อยให้อดีตคู่ขาของเขามาเล่นงานกันด้วยวิธีสกปรกที่คนจิตปกติคงไม่กล้าคิดจะทำกับคนอื่นซึ่งเธอไม่คิดโทษเขาในเรื่องนี้เพราะรู้ดีว่ามันเป็นเรื่องที่เขาเองก็คงไม่ได้อยากจะให้เกิดขึ้นเหมือนกันหากเลือกได้จริงเขาคงอยากให้เป็นคนอื่นที่อยู่กับเขามากกว่าซึ่งคนคนนั้นคงไม่มีวันเป็นเธอผู้หญิงที่เขาลั่นวาจาว่าชังขี้หน้าตั้งแต่แรกที่ได้รู้จัก เรื่องราวระหว่างเธอกับสนนั้นไม่ได้มีอะไรซับซ้อนก็แค่แม่ของเธอเคยทำงานเป็นเลขาหน้าห้องให้กับพ่อของเขาก่อนที่อีกฝ่ายจะเสียชีวิตเพราะถูกลูกหลงจากเพื่อนนักธุรกิจที่กำลังมีปัญหากับพ่อของเขาอยู่ในตอนนั้นซึ่งเรื่องนั้นมันทำให้พ่อของเขารู้สึกผิดเป็นอย่างมากที่เป็นต้นเหตุของเรื่องเลวร้ายนั้นและเพียงเพราะต้องการรับผิดชอบท่านประมุขจึงตัดสินใจพาเธอเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยฐานะคนในปกครองของท่านและนั่นเองที่มันทำให้เธอมีโอกาสได้เจอกับเขาคนที่ตราหน้าว่าแม่ของเธอคือเมียลับๆของพ่อตัวเองทั้งๆที่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ไม่ได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่เขาเอ่ยออกมาเลยแม้แต่น้อยไม่ใช่เลยสำหรับคนอื่นๆอาจมองความสนิทสนมที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเกิดแต่สำหรับแม่ของเธอแล้วนั้นท่านประมุขแทบไม่ต่างอะไรกับเพื่อนสนิทของท่านคนหนึ่งอาจเป็นเพราะท่านทั้งสองนั้นมีหลายๆสิ่งที่คล้ายคลึงกันมากนั่นเลยทำให้เกิดกลายเป็นความสนิทสนมขึ้นอย่างรวดเร็วอีกทั้งเรื่องการทำงานแม่เธอก็ไม่เป็นสองรองใครจึงไม่แปลกที่เจ้านายจะนึกเอ็นดูและมักจะพาท่านไปด้วยทุกที่จวบจนวันที่ท่านสิ้นใจตั้งแต่นั้นมาชีวิตของเธอก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลยแต่ถึงอย่างนั้นก็นับว่าโชคดีที่ท่านเอ็นดูและคอยปกป้องเธอเรื่อยมามันจึงทำให้เธออาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นอย่างผาสุกจนกระทั่งค่ำคืนนั้นเมื่อหลายเดือนก่อนมาถึงจำได้ว่ามันเป็นคืนที่เขาจัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิดและเธอคือหนึ่งในผู้คนมากมายที่ต้องไปร่วมงานจะเรียกว่าร่วมงานก็คงไม่ได้เขาสั่งให้เธอไปดูแลความเรียบร้อยภายในงานมากกว่าจนกระทั่งเธอบังเอิญไปดื่มเหล้าจากแก้วที่สลับกันของอดีตคู่ขาที่เขากำลังจะเขี่ยทิ้งเข้าไปโดยบังเอิญกว่าจะรู้ว่าตัวเองพลาดครั้งใหญ่และกำลังจะสูญเสียทุกสิ่งไปอย่างไม่มีวันหวนกลับทุกอย่างก็สายเกินจะควบคุมมารู้ตัวอีกทีเธอกับเขาก็ผ่านค่ำคืนเร่าร้อนมาด้วยกันและก็เป็นเขาเองที่จากไปในเช้าวันนั้นวันที่เธอต้องตื่นมาเพียงลำพังในห้องที่ไม่ใช่ห้องของตัวเองในขณะที่เขานั้นกลับหายหัวไม่มีแม้แต่คำลาสักคำให้กันในเมื่อเขาเลือกที่จะหนีปัญหาทำตัวราวกับคนขี้ขลาดคนหนึ่งเธอเองก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องมานั่งคร่ำครวญถึงสิ่งที่เสียไปเช่นกันแน่นอนว่าเรื่องทุกอย่างจึงจบลงแค่นั้นไม่มีการรื้อฟื้นหรือแม้แต่การเรียกร้องความชอบธรรมใดๆให้กับสิ่งที่เสียไปเพราะส่วนหนึ่งนั้นคือเธอพลาดเองแล้วมาในวันนี้เขาจะกลับมารื้อฟื้นกล่าวถึงมันเพื่ออะไรทำไมไม่ทำเป็นลืมๆทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำไมกัน สนมีโอกาสได้เจอหน้าบิดาในเช้าวันถัดมาที่ห้องอาหารของบ้านในขณะที่ข้างกายของท่านนั้นก็มีใครอีกคนนั่งอยู่ด้วยซึ่งมันเป็นภาพที่ทำให้เขาหงุดหงิดทุกทีที่ได้เห็นเพราะนอกจากพ่อจะทำเหมือนเขาไม่มีตัวตนในสายตาแล้วนั้นท่านยังเอาแต่หันไปยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ให้แม่นั่นผู้หญิงที่ชอบทำให้เขาหงุดหงิดอยู่บ่อยๆตั้งแต่วันแรกที่ได้พบหน้า
แกกลับมาถึงเมื่อไหร่
เป็นท่านประมุขที่เอ่ยถามขึ้นแน่นอนว่าแววตาที่จ้องมองลูกชายนั้นเป็นไปด้วยความไม่สบอารมณ์อย่างหนักด้วยกลัวว่าอีกฝ่ายจะมีแผนร้ายในหัวอีก
เมื่อคืนครับ
เมื่อพ่อถามกันตรงๆเขาก็ตอบกลับไปตรงๆเช่นกันทว่าสายตานั้นกลับไม่ได้ละไปจากแม่ตัวดีเลยแม้แต่วินาทีเดียว
กลับมาครั้งนี้จะอยู่นานแค่ไหน
เพราะทุกครั้งที่เจ้าตัวดีกลับมาอยู่ที่บ้านก็มักจะนำความยุ่งยากมาให้ท่านปวดหัวอยู่บ่อยๆนั่นเลยทำให้ท่านต้องเอ่ยถามจะได้เตรียมรับมือกับความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาถูกลำพังตัวท่านนั้นรับมือได้สบายมากเพราะเลี้ยงอีกฝ่ายมากับมือย่อมต้องรู้ดีว่าต้องทำยังไงไอ้ตัวแสบมันถึงจะเลิกกวนประสาทแต่กับใครอีกคนนั้นท่านไม่ค่อยจะแน่ใจเท่าไหร่นักด้วยกลัวก็แต่ว่าเจ้าตัวดีจะหาเรื่องปวดหัวมาให้เธอเหมือนอย่างที่แล้วๆมาอีกซึ่งหากเป็นเรื่องนี้ไม่ว่าท่านจะพยายามพูดสักแค่ไหนมันก็ไม่มีทางเลยที่จะเปลี่ยนความคิดของลูกชายให้มองใครอีกคนในแง่ดีขึ้นมาบ้าง
ผมเบื่อก็เลยกะว่าจะกลับมาหาอะไรสนุกๆทำที่นี่แทนไม่ได้เหรอครับ
ก็ในเมื่อนี่มันบ้านเขาตั้งแต่จำความได้เขาก็เกิดและโตที่นี่แล้วทำไมเขาจะกลับมาเหยียบไม่ได้อีกอย่างงานที่พ่อสั่งให้ไปทำนั้นมันก็เรียบร้อยไร้ที่ติแล้วมันจะผิดอะไรตรงไหนที่เขาจะกลับบ้านเพื่อมาหาอะไรสนุกสนุกทำหลังจากนี้
ว่างๆก็เข้าไปช่วยงานที่บริษัทบ้าง
เพราะต้องการจะวางมือกับงานที่ทำอยู่หน้าที่ของท่านจึงมีแต่ต้องเกลี้ยกล่อมลูกชายเพื่อให้มันยอมเข้าไปรับช่วงต่อบริษัทแทนเสียทีให้ได้
ก็ไหนว่าพ่อมีคนช่วยอยู่แล้ว
และคนคนนั้นที่ว่าก็เก่งมากเสียจนพ่อเขาวางตำแหน่งเลขาส่วนตัวให้ไปเมื่อ2 ปีก่อนในขณะที่เขาผู้เป็นลูกชายแท้ๆของท่านนั้นกลับไม่ได้รับการเอาใจใส่อย่างที่ควรจะเป็นซึ่งนี่ก็เป็นอีกสาเหตุที่ทำให้เขาไม่ชอบขี้หน้าเธอคนที่ภายนอกดูอ่อนหวานแต่ข้างในเป็นแบบไหนนั้นก็สุดที่จะรู้ได้แต่ที่แน่ๆแม่เป็นแบบไหนลูกก็คงไม่ต่างกัน
หนูลี่เป็นแค่เลขาส่วนแกคือคนที่ต้องขึ้นแท่นเป็นประธานคนต่อไปในอนาคตข้างหน้าแทนฉันเพราะฉะนั้นเลิกทำตัวไร้สาระไปวันๆแล้วเข้าไปดูงานที่บริษัทได้แล้วเริ่มจากวันนี้เลยเป็นไง
เรื่องนี้เขาไม่ขัดข้องหรอกถ้าพ่อต้องการแบบนั้นแต่ก็ต้องมีอะไรมาแลกเปลี่ยนให้มันสมน้ำสมเนื้ออะไรบางอย่างที่เขาเห็นชอบแล้วว่าอยากจะให้มันเป็นไปตามที่ใจนั้นต้องการ
ผมจะไปถ้าพ่อยอมยกเลขาของตัวเองให้มาช่วยสอนงานผม
ในเมื่ออยากให้เขาทำงานนักเขาก็จะทำให้แต่ก็ต้องหลังจากที่กันผู้หญิงเย็นชาออกห่างจากพ่อของตัวเองให้ได้ก่อนขึ้นอยู่กับท่านแล้วว่าจะยอมรับข้อเสนอของเขาไหม สุดท้ายแล้วชิดชนกก็ต้องย้ายตัวเองมาเพื่อสอนงานคนนิสัยเสียตามคำขอร้องของคุณท่านอย่างไม่มีทางเลือกซึ่งสิ่งนี้ก็ดูเหมือนว่ามันจะยิ่งทำให้เขาอารมณ์ดีที่สามารถยั่วโมโหเธอได้ต่างจากเธอที่ต้องพยายามอย่างถึงที่สุดที่จะไม่เผลอโยนแฟ้มในมือใส่หน้าคนกวนอารมณ์เพื่อระบายอารมณ์โกรธ
นี่คือเอกสารทั้งหมดที่คุณสนต้องอ่านให้หมดภายในวันนี้ค่ะ
ถึงอย่างนั้นหญิงสาวก็ยังพยายามทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดีจะไม่ยอมให้เขาอาศัยจังหวะนี้หาเรื่องปั่นหัวเธอได้ฝ่ายเดียวในเมื่อว่างนักก็เอาเอกสารพวกนี้ไปอ่านเสียเขาจะได้รู้ว่าที่ผ่านมาพ่อของเขาต้องเหนื่อยมากแค่ไหนหากเขาต้องการจะเก่งให้ได้สักครึ่งหนึ่งของพ่อตัวเองก็เห็นจะมีแต่วิธีเดียวเท่านั้นคือเขาจะต้องพยายามให้มากขึ้นและนี่คือหน้าที่ที่เธอต้องทำให้สำเร็จเพราะท่านขอมา
เยอะขนาดนี้ใครจะไปอ่านหมด
ผิดไปจากที่คิดไว้เสียที่ไหนที่เขาจะโวยวายขึ้นทันควัน
นั่นมันเป็นปัญหาของคุณค่ะไม่เกี่ยวกับลี่ ลี่มีหน้าที่แค่สอนงานตามคำสั่งของคุณท่านส่วนมันจะเข้าหัวคุณมากน้อยแค่ไหนนั้นไม่เกี่ยวกับลี่
คนได้ฟังเช่นนั้นขบกรามแน่นก่อนจะอาศัยจังหวะที่แม่ตัวดีเผลอกระชากเธอให้ล้มลงมานั่งบนตักหวังเพียงแต่จะสั่งสอนให้หล่อนได้รู้สำนึกเสียบ้างว่าไม่ควรมาต่อปากต่อคำกับเขาแบบนี้ถ้ายังไม่อยากเจอดี
ทำบ้าอะไรของคุณปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะคะ
เดือดร้อนคนที่ไม่ระวังตัวกลับถูกเล่นงานเอาได้ง่ายๆที่ต้องตวาดขึ้นคนบ้านี่ยังมีนิสัยมือไวใจซามไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆเธอพลาดเองที่ประเมินนิสัยเสียๆของเขาต่ำจนเกินไป
แล้วถ้าฉันไม่ยอมปล่อยเธอจะทำไม
เป็นอีกครั้งแล้วที่เขาหาเรื่องกวนประสาททำให้เธอกลายเป็นคนที่ไม่อยากเป็น
เลิกกวนประสาทฉันสักทีคุณต้องการอะไรกันแน่
อย่าคิดว่าเธอไม่รู้ว่าเขาไม่ได้นึกอยากจะมาทำงานในบริษัทจริงๆจังๆอย่างที่ปากพูดหรอกเขาก็แค่มีแผนร้ายบางอย่างที่ต้องการทำให้สำเร็จก็เท่านั้นถึงได้ยอมลงทุนทำอะไรแบบนี้
ฉลาดสมเป็นเมียคืนเดียวของฉันจริงๆ
หยุดพูดจาไร้สาระสักทีฉันไม่ใช่เมียคุณ
ยิ่งแม่ตัวดีย้ำหนักเขาก็ยิ่งอยากปั่นหัวเธอเล่นด้วยการขยับหน้าเข้าไปใกล้
ต้องให้ฉันรื้อฟื้นความจำให้ไหม ที่โต๊ะนี่มันก็ไม่เลวเหมือนกันเหมาะสมกับผู้หญิงอย่างเธอดี
เป็นอีกครั้งแล้วที่เขาเลือกจะใช้คำพูดดูหมิ่นกันซึ่งหากเป็นเมื่อก่อนเธอคงเลือกที่จะเงียบเพื่อตัดปัญหาแต่วันนี้มันจะไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้วพอทีเธอเองก็มีเส้นตายของความอดทนอยู่เหมือนกัน
ผู้หญิงอย่างฉันมันทำไมอย่างนั้นเหรอคะ
อวดดีชอบปั่นหัวผู้ชายไม่เว้นแม้แต่คนแก่คราวพ่อ
นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ทำให้เขาไม่สบอารมณ์ทุกครั้งที่ได้เห็นหล่อนกับพ่อของตัวเองมีท่าทีสนิทสนมกันเกินคำว่าพอดีแม้ต่างฝ่ายต่างจะพยายามอธิบายมาตลอดว่าทั้งหมดที่เขาเห็นนั้นเป็นเพราะเขาอคติไปเองฝ่ายเดียวก็เถอะแต่ถึงยังไงเขาก็ไม่ชอบอยู่ดีที่เธอมักจะทำดีกับคนทั้งโลกเว้นก็แต่เขาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่เคยได้รับสิ่งดีงามเหล่านั้นจากเธอเลยไม่แม้แต่ครั้งเดียว
ถ้าคุณหมายถึงพ่อของคุณฉันไม่เคยคิดจะทำอะไรแบบนั้นเลยสักครั้งคุณต่างหากที่จิตใจสกปรกชอบตัดสินคนอื่นด้วยความคิดต่ำๆของตัวเอง
พ่อของเขาก็เพียงแค่เอ็นดูเธอเท่านั้นท่านไม่ได้คิดจะเอาเธอขึ้นมาเป็นภรรยาตัวเองเสียหน่อยมีแต่เขานั่นแหละที่คิดบ้าบอไปเอง
มันจะมากไปแล้วนะชิดชนก
โกรธเหรอคะ ฉันเองก็โกรธเป็นเหมือนกันเวลาที่ต้องทนให้คุณดูถูก
ขนาดเขายังรู้สึกนับประสาอะไรกับเธอกันตอนแม่เธอยังมีชีวิตอยู่เขาก็มักจะทำแบบนี้กับท่านแต่เธอไม่ใช่แม่เพราะฉะนั้นเขาจะมาทำกับเธอเหมือนท่านไม่ได้เพราะเธอจะไม่ยอมปล่อยให้เขาพูดจาดูถูกเธออีกแล้วพอกันที
ตั้งแต่ได้ฉันเป็นผัวปากเก่งขึ้นเยอะเลยนี่ ไหนมาดูสิว่านอกจากจะปากเก่งแล้วยังมีอะไรที่เก่งอีกบ้าง
ไม่ทันจะได้ขัดขืนมือหนาก็คว้าท้ายทอยเธอเอาไว้มั่นก่อนที่เขาจะแนบริมฝีปากเข้ามาปิดกั้นทุกๆเสียงร้องของเธออย่างแรง
ปล่อยฉันนะ ปล่อย
อยากให้ปล่อยแบบไหนดีล่ะแบบคืนนั้นดีไหม
เขากระซิบถามพร้อมๆกับหอมเข้าที่แก้มนวลฟอดใหญ่และคงจะก้มลงไปจูบปากดีๆของเธออีกรอบแล้วถ้าเสียงเคาะประตูห้องไม่ดังขัดจังหวะขึ้นมาเสียก่อนนั่นเองที่มันทำให้ชิดชนกมีโอกาสผลักเขาออกห่างก่อนจะลุกขึ้นยืน
วันนี้มาขัดจังหวะอะไรหรือเปล่าคะ
ที่ถามก็เพราะสภาพของคนสองคนนั้นมันทำให้คนมาใหม่คิดดีไม่ได้เลย
ไม่เนี่ยผมแค่กำลังปรึกษาเรื่องงานกับเลขานิดหน่อย วันมาก็ดีแล้วผมกำลังคิดถึงคุณอยู่พอดี ส่วนเธอก็ไปทำตามที่สั่ง ก่อนออกไปอย่าลืมปิดประตูด้วย ฉันกับคุณวันเราต้องการเวลาส่วนตัว
ไม่รอให้เขาได้พ่นอะไรออกมาอีกหญิงสาวก็รีบพาตัวเองเดินหายออกไปจากห้องเหลือไว้ก็แต่สนกับเพื่อนสนิทที่จำต้องรับบทเป็นคนรักให้กับเขาตามที่เพื่อนต้องการ
มองอะไร
ปากเลอะนะ ดูจากสีแล้วน่าจะเป็นลิปกลอสรสส้ม
ชายหนุ่มไม่ได้สนใจท่าทีล้อเลียนของเพื่อนอันที่จริงเขาไม่สนด้วยซ้ำว่าจะมีใครรู้ถึงความลับระหว่างเขากับแม่นั่นหรือเปล่า
คุณว่าคุณมาทำอะไรที่นี่นะ
เพราะไม่อยากให้คนตรงหน้าวุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวเสียงเข้มถึงได้ถามเข้าประเด็น
ก็เรื่องเดิมๆนั่นแหละ ทางนั้นส่งสัญญาหย่ามาแล้ว
เมื่อเพื่อนเธอดึงดันที่จะเข้าเรื่องเลยหญิงสาวก็ไม่คิดขัดศรัทธาเพราะเธอเองที่รีบร้อนมาหาเขาถึงที่นี่ก็เพราะมีเรื่องต้องการให้เขาช่วยแค่เขาเท่านั้นที่น่าจะช่วยเหลือพวกเธอได้
แล้ว
เขาต้องการเงิน10 ล้านแลกกับสิทธิการเลี้ยงดูหนูฝันแต่เพียงผู้เดียว
รอยยิ้มบนใบหน้าดุดันหายวับไปทันทีที่ได้รู้ถึงความต้องการของสามีเพื่อนที่กำลังจะกลายเป็นอดีตในไม่ช้าหน้าไม่อายเสียจริงนะไอ้บ้านั่นเรียกร้องเงินจากผู้หญิงยังไม่พอยังมีหน้าอยากจะได้ลูกสาวไปเลี้ยงอีกซึ่งน้ำหน้าอย่างมันไม่มีปัญญาเลี้ยงหลานเขาได้หรอกที่ทำแบบนั้นก็คงเพราะต้องการกักตัวลูกเพื่อหวังจะเรียกเงินจากแม่ของลูกมากกว่าที่รู้เพราะมันคืออดีตเพื่อนสนิทที่รู้ไส้รู้พุงกันมานาน
แล้วคุณตอบมันไปว่าไง
ยอมก็บ้าแล้ว ลูกทั้งคนนะ วันไม่ยอมหรอก เรื่องเงินถ้าเขาอยากได้ เต็มที่ก็แค่ขายเรือนหอเอาเงินมาแบ่งกัน แต่ถ้าเป็นเรื่องลูก วันไม่มีวันยอมให้แกไปอยู่กับคนบ้านนั้นแน่
เรื่องนี้สนเองก็เห็นด้วยกับเพื่อนเพราะเป็นห่วงสุขภาพจิตของหลานสาวตัวน้อยในส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของวันนากับมันเขาไม่ยุ่งปล่อยให้เป็นไปตามข้อตกลงของทั้งสองคนไปแต่ถ้าเป็นเรื่องของหลานเขาในฐานะคุณลุงคนโปรดมีหรือที่จะยอมอยู่เฉยในเมื่อตัดสินใจช่วยก็ต้องช่วยให้ถึงที่สุดไอ้ปั่นมันทำตัวมันเองหากมันซื่อสัตย์และมีวันนาแค่คนเดียวอีกฝ่ายก็คงไม่ตัดสินใจฟ้องหย่าแบบนี้หรอกเพราะฉะนั้นหากมันจะโทษใครก็ขอให้โทษตัวมันเองไปเถอะ ขอบคุณนะสน สำหรับทุกอย่าง หากไม่ได้เขายื่นมือเข้ามาช่วยเธอก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะมีความกล้าเหมือนวันนี้ไหมเพราะทางบ้านของสามีที่กำลังจะกลายเป็นอดีตในไม่ช้านี้นั้นก็มีอิทธิพลพอสมควรลำพังเธอคงทำอะไรไม่ได้แน่ๆแต่พอมีเขาเข้ามาช่วยทุกๆอย่างมันถึงได้ดูง่ายมากขึ้นในเมื่อเลือกที่จะสู้แล้วก็มีแต่จะต้องสู้ให้ถึงที่สุดก็เท่านั้น
ผมบอกแล้วไงว่าไม่ต้องคิดมาก คิดถึงแค่คุณกับลูกก็พอ
เพราะจูบของคนผ่านตามหลอกหลอนไม่รู้จบวันนี้ทั้งวันจึงเป็นวันที่ชิดชนกทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่เพราะเผลอคราใดความรู้สึกของจูบก็เข้ามาปั่นประสาทเธออยู่เรื่อยในส่วนของตัวต้นเหตุนั้นก็เพิ่งจะเดินกระหนุงกระหนิงออกไปกับผู้หญิงอีกคนซึ่งเธอแอบได้ยินมาจากคนอื่นๆว่าเธอคนนั้นชื่อวันนาเป็นเพื่อนสนิทที่พ่วงด้วยอดีตคนรักที่เกือบๆจะได้เข้าพิธีแต่งงานกับเขาไปแล้วถ้าเพียงแต่ฝ่ายหญิงไม่เกิดตั้งท้องกับผู้ชายอีกคนขึ้นมาเสียก่อนและผู้ชายที่ว่านั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นเพื่อนสนิทของเขาเองแต่ทว่าตอนนี้เธอกำลังทำเรื่องหย่าขาดกับสามีเพราะแบบนั้นข่าวที่ว่าพวกเขาสองคนกำลังจะกลับมาคบหากันใหม่อีกครั้งนั้นจึงกลายเป็นเรื่องที่ทุกคนในบริษัทพูดกันปากต่อปากตลอดทั้งวัน
ลี่ครับ
เสียงเรียกเบาๆที่ดังขึ้นมานั้นทำให้ทุกความคิดจำต้องหยุดก่อนที่เธอจะพบว่าไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นรุ่นพี่คนสนิทที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าคิดยังไงกับเธอ พี่ตง ใบหน้าอ่อนหวานที่หันมายิ้มให้ทำให้ชายหนุ่มมีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นเขาชอบผู้หญิงคนนี้มากชอบมากเสียจนบางทีก็เผลอแสดงออกจนทำให้เธออึดอัดแต่นั่นมันก็เพราะเขาชอบและอยากได้รับโอกาสสักครั้งเขารู้มาจากรุ่นน้องอีกทีว่าเธอเพิ่งจะเลิกรากับคนรักที่เพิ่งจะคบหากันได้ไม่นานเพราะอีกฝ่ายนั้นอยากกลับไปหาผู้หญิงอีกคนซึ่งทันทีที่ได้รู้จึงไม่รีรอที่จะเข้ามาร้องขอโอกาสซึ่งเขาก็ได้แต่หวังว่าหญิงสาวจะยอมใจอ่อนให้โอกาสกันบ้างเธอจะได้เห็นว่าเขาเองก็เป็นผู้ชายที่เพียบพร้อมคนหนึ่งและพร้อมที่จะทำทุกทางเพื่อให้เธอมีแต่ความสุข
เย็นนี้หลังเลิกงานไปกินข้าวกับพี่นะครับ ชวนเพื่อนสนิทของลี่ไปด้วยก็ได้ถ้าอึดอัด พี่อยากขอบคุณลี่จริงๆ เรื่องแผนงานครั้งก่อน หัวหน้าฝ่ายชอบไอเดียนั้นมาก เอ่ยปากชมไม่หยุด แถมยังจะขึ้นเงินเดือนให้พี่ด้วย
เธอปฏิเสธคำชวนเขาไปหลายครั้งแล้วหากครั้งนี้ทำแบบนั้นอีกคงไม่ดีเท่าไหร่อีกอย่างถ้าต้องกลับบ้านไปเจอกับคนกวนประสาทอย่างสนเธอไปกินข้าวกับรุ่นพี่ที่น่ารักและเป็นสุภาพบุรุษดีกว่า มาแล้วจ้ามาแล้ววันนี้พวงมาพร้อมกับนิยายเรื่องใหม่หวังว่าแฟนๆจะชอบนิยายเรื่องนี้กันนะคะและหากชอบอย่าลืมให้กำลังใจพวงด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนิยายตอนต่อๆไปของเราจ้า